ธนาคารออมสินร่วมกับมหาวิทยาลัยนครพนมในโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ท่องเที่ยววิถีชุมชนแบบใหม่ ใช้ชีวิตแบบวิถีชาวนา กินอาหารพื้นถิ่นที่รสชาติไม่เหมือนใคร ช้อปปิ้งวิสาหกิจชุมชน เหมือนกับได้ชาร์จพลังงานให้เต็มที่ พร้อมกับไปใช้ชีวิตประจำวันกับชุมชนบ้านท่าลาด อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม ไหว้พระวัดราช ศึกษาประวัติศาสตร์ต้นโพทะเล สุดเก๋ธรรมชาติลำน้ำก่ำ ดื่มด่ำอาหารชุมชน เยือนยลวิถีชาวนา
กลุ่มนักศึกษาทีมข้าวน้ำสามปา ได้จัดทำแผนที่วัฒนธรรมชุมชนขึ้น ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของพื้นที่ที่คนในชุมชนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งจะบอกรายละเอียดภายในชุมชนบ้านท่าลาด และได้จัดทำทริปการท่องเที่ยวชุมชนตามแบบฉบับของบ้านท่าลาด โดยโปรโมทกิจกรรมผ่านทางเฟซบุ๊กท่าลาดสุขใจ ทางกลุ่มของพวกเราได้ลงพื้นที่และเล็งเห็นว่า ผลของต้นโพทะเลที่กรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จมาพัก สามารถนำเอามาเป็นแม่แบบ จุ่มเป็นดอกผึ้งบูชาพระพุทธรูป และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้คือกลุ่มของพวกเราได้ค้นพบว่าวัดลาดสวัสดิ์มีใบลานที่เป็นตัวอักษรไทยน้อย ดังนั้นจึงเอาตัวอักษรไทยน้อยมาทำเป็นที่ปั๊ม ปั๊มลงบนกระเป๋าหรือเสื้อ ซึ่งกระเป๋าหรือเสื้อก็ได้มาจากกลุ่มรัฐวิสาหกิจชุมชนลองเบิ่งผ้ายาย ซึ่งในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ทางชุมชนได้รับนักท่องเที่ยวจำนวน 40 คน และได้นำกิจกรรมที่กล่าวมาข้างต้นไปใช้ ส่งผลให้ด้านเศรษฐกิจชุมชนมีการพัฒนาอาชีพ มีรายได้เพิ่มขึ้น ในด้านสังคมชุมชน ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในด้านความยั่งยืน ชุมชนเกิดกิจกรรมการเรียนรู้ มีความเข้าใจ และสามารถนำไปต่อยอดองค์ความรู้เองได้